เช้าแล้วค่ะ มีนากำลังเตรียมตัวไปเรียนแล้วค่ะทุกคน แต่เช้านี้มีนาไม่มีชุดแต่งไปโรงเรียนค่ะ ต้องอาศัยดินและทรายอีกเช่นเคย ถ้าอยากจะสวยโดดเด่นไม่เหมือนใคร มันก็ต้องกล้าๆหน่อยค่ะ นี่ไงคะเห็นไหม แม่ๆและพี่ๆหนูเนี่ยยิ้มทุกคนเลยใช่ไหมอะคะ ประทับใจในความงดงามของเด็กหญิงมีนากันอยู่ใช่ไหมอะคะ แต่งแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งแบบเบาๆค่ะ แต่ถ้าแต่งแบบหนักๆเนี่ยต้องไปคุยกับพี่แอดของหนูค่ะ ช่วงนี้เนี่ยพัฒนาการของมีนากับแม่แสนดีเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ แม่แสนดีเอ็นดูมีนาอยู่ค่ะ คงสงสารที่มีนาไม่มีใคร เพราะชีวิตมีนาเนี่ยน่าสงสารมากๆเลยค่ะ แม่เขาก็เลยเริ่มต้นยอมรับมีนาค่ะ มีนาจะเป็นเด็กดีของแม่แสนดีและทุกคนนะคะ ถ้ามีนาดื้อหรือซนมากไป มีนาขอโทษทุกคนไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ หนูอาจจะลืมตัวไปบ้างค่ะ เพราะว่ามีนายังเด็กอยู่ค่ะ
ตอนนี้เด็กเขาเริ่มจะพร้อมเข้าคาบเรียนแล้วนะครับกำลังชะเง้อคอยแม่ของเขาอยู่ครับ หลายๆวันที่ผ่านมามีนาได้เจอกับเรื่องราวใหม่ๆเยอะมากนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา แต่มีนาเขาสามารถผ่านมาได้ตลอดทุกครั้ง ทุกเรื่อง บอกเลยครับว่าพัฒนาการของมีนาเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับ ในเรื่องนมเนี่ยเราดูเหมือนมีนาไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับ แต่จริงๆเนี่ยพอมีนาอยู่เฉยๆอยู่คนเดียว น้องเดินไปดูดนมแม่เองนะครับ เหมือนมีนาเขาจะรู้จริงๆครับว่าทุกคนเนี่ยอยากให้มีนาทำมีนาก็เลยทำให้เห็นเหมือนเป็นกำลังใจให้คนทำงานจริงๆครับ ผมมีภาพคอลเลกชันเล็กๆจาก AI มาฝากทุกคนครับ จินตนาการล้วนๆรายวันที่เกิดจากเด็กหญิงมีนาครับ
นี่เลยครับเลยเดี๋ยวมันจะมีจะแม่นจะมี
เอาดิ
สมมติก่อนวันนี้มันเลี้ยงติดเจ้าเมาเนี่ย จะแม่นแล้วมันแบบเอาใส่มา
ไปกินนม กินนมก่อนค่ะ กินนมก่อนค่ะ กินนมก่อนค่ะ
น้องมาอะไรดิ้นไหน
กินนมก่อนค่ะ นมเลย
คาบเรียนดูดนมของมีนาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงฝึกดูดและกระตุ้นเต้านมของแม่แสนดีครับ
กินนมเลย นี่ขา
ปริมาณนมที่ได้รับจากแม่เนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับทุกคน แม่แสนดีเนี่ยมีน้ำนมอยู่นะครับ แต่ว่ามีนาของเราเนี่ยเขาตัวใหญ่มากๆครับ ปริมาณนมที่ได้รับเนี่ยยังไม่ลงตัวครับ
ลงเรื่อยๆอยู่ไหม
เงี้ย
เอาละเอาละ
เป็นลุงเหรอ
ฮะ
มันถึงกากนะครับ
นะให้ดูทางนี้แหละ ว่า มันลงแบบไหน อ๋อมีท้าแหละ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นกากนะครับ
เข้าไหมนี่เข้าบ้างไหมนี่ ไปบ้างไหมนี่ก่อน
ตรงหลักไปอยู่ ไปจะจากอ่ะ
แล้วขวดมันเป็นขวดสุญญากาศเลยเนาะ
มันลงไปเรื่อยๆนะมั้ง ครับครับครับ
ถ้าบ่มีระบบอันเจาะก้นมันน่ะ
แต่มันกากมันหนักกว่าไหน ใช่ไหม
นานนะนี่นะ ดูจนเจ็บปากไปแล้วป่ะเนี่ย วนเออนั่นแหละ ลงแม่บ้างทีนี้ ดูจุดนี้ด้วย
มี อะไรวะเนี่ยไอ้หลอดอะไรเลยมีตัว เออนะ
นี่
เนี่ย เออ นี่ มากินนี่เป็นไง เนาะ นี่เนี่ย
น้ำ
มีนาเนี่ยมีส่วนช่วยเยอะมากครับ มีนาคงสงสารแม่แสนดีครับ ก็เลยช่วยกินปลีกล้วยด้วย น้องอาจจะคิดว่าน่าจะช่วยเพิ่มน้ำนมให้แม่ได้ จากเด็กที่ไม่เคยกินปลีกล้วย มากินปลีกล้วยได้ กินปลีกล้วยช่วยแม่ เก่งนะเนี่ยน้องสาวของพี่แอด
เดี๋ยวมากินนมนะ เร็วนี่นี่นี่ เร็ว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  มากินนมกันเร็ว เร็ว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 กินนมกันเร็ว เอา เออไม่กัด กินนมกินนมเออ บนบนบนกินนมกันบน บนสูงบน รับประกัน
ถ้าเป็นค่าแพทย์นี่ครับ
มีหมดเลยพร้อมมันแหละ
เป็นแบบตรวจสอบผ่าน
ตรวจสอบผ่านหมด
ต้องเป็นเรื่องเอ็มฮัทเทส่งพอ
แค่จะได้ประเทศจะบินสมบัติได้เหรอ
ครับ ครับ
ลงมาเร็วเร็วเร็ว
อยู่ขอสักหน่อยนะครับ
เร็วเร็วเร็วกินนมกินนมนมนะ นมเอาเอากินนม
เข้าแล้วครับ ตอนนี้กระดูด ผมเข้าได้สัก10 กว่าทีครับ
อย่าเตะนะไม่แสนดีไม่ใช่หมอนะ
ครับผม ครับผม
ฟานนะเนี่ย
ได้ครับผม เพียนยากินละ กินแล้วครับ
ดูเรื่อยๆเลย อย่างเอีย
งวงอ่ะ
เหมือนยังดูดนมไหนมาเว้ย มันไม่ทันใจหรอก เย็นๆ ฝึกเอาฝึกความอดทนหน่อย โอ้นี่คาบเยอะเกิน เต้านมแม่ไม่ยาวขนาดนั้น นี่นะลูก อย่างเงี้ยโอเค
งวงอ่ะ
ทันไหมเหมือนตันนะ ครับเป็นยัง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าโอเคอยู่ เอาแล้วดูดไม่ค่อยออกแล้วเหมือนนมแม่มันแหละทีนี้ เอาละ โอดจะฝึกความอดทนน้อย ถึงเต้านมแม่จะรูเยอะกว่านะทีนี้นะ นี่รูเดียว รูใหญ่ ตันเหรอตันเหรอเอาดูดไป ลงอยู่ไหมก่อนลง
ภารกิจในการปรับพฤติกรรมของแม่แสนดีกับน้องมีนาเนี่ยทั้งพี่หมอและพี่ควานเนี่ยเขาลุยเต็มที่ครับทุกคนดูๆแล้วมีนาก็ติดใจพี่ๆทุกคนนะเนี่ยอยู่เป็นจริงๆครับพี่ๆทุกคนที่นี่เนี่ยพูดจาน่ารักกับมีนาแถมยังใจดีกับมีนาอีกไม่รู้เลยครับว่างานนี้เนี่ยคนหลอกช้างหรือว่าช้างหลอกคนแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้ภารกิจสำเร็จผ่านไปด้วยดีนะครับทุกคน
ไปพูดมัดพูดก่อน
จริง
เฮ้ย เฮ้ย
ชอบมาดูที่
เฮ้ย
มาถึงโมเมนต์สุดแสบแอบดึงนมแม่ ให้ภาพมาเล่าเรื่องเลยนะครับ ถ้าแม่แสนดีพูดได้ก็คงจะพูดว่าทำไมมีนาเป็นช้างแบบนี้ แทนแม่จันแน่ๆเลยครับ แม่แสนดีครับ เจ็บไหมแม่
จับดึงท้อง อันยังนะบัตันใจกะ
อันยังนะบัตันใจกะ